สวัสดีลูกๆปทุมวิไลทุกคนนะครับแล้วกับสวัสดีท่านพ่อแม่ผู้ปกครองที่อาจจะกำลังนั่งรับชมอยู่ในขณะนี้ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับลูกๆปทุมวิไลทุกคนนะครับที่ผ่านการสอบคัดเลือกมานะครับโดยเฉพาะในปีนี้ เป็นที่ทราบกันดีว่ามีเด็กอีกหลายร้อยคนนะครับที่ผิดหวังแล้วก็พลาดโอกาสในการเข้ามาสู่รั้วเขียวชมพูของเรานะครับพวกลูกๆทุกคนที่นั่งอยู่ตอนนี้ถือเป็นผู้ที่โชคดีแล้วก็มีความสามารถนะครับครูขอแสดงความยินดีด้วยนะครับโรงเรียนปทุมวิไลมีเอกลักษณ์ที่ทุกคนรู้จักกันคือเป็นโรงเรียนต้นแบบ to be number one นั่นหมายถึงเรามีความมุ่งมั่นปรารถนาที่จะพัฒนานักเรียนทุกคนนะครับให้เป็นเลิศให้เป็นที่หนึ่ง ตามที่ตัวเองถนัดตามที่ตัวเองสนใจนะครับฉะนั้นกิจกรรม ภายในโรงเรียนก็จะมีความหลากหลายนะครับโรงเรียนก็จะได้เรียนรู้แล้วก็สนุกสนานไปกับเพื่อนๆและก็คุณครูนะครับโดยมีอัตลักษณ์ที่ทุกคน จำได้อย่างดีของปทุมวิไลคือเราเป็นโรงเรียนที่มีกิจกรรมดีนะครับการมีกิจกรรมดีหมายความว่าเรามีกิจกรรมที่หลากหลายที่เสริมสร้างสมรรถนะนะครับเสริมสร้างบุคลิกภาพให้กับลูกๆนักเรียนทุกคนครับรวมถึงเสริมสร้างความรู้ทักษะทางด้านวิชาการนะครับที่ผ่านมาครูเองก็ได้สอบถามนะครับความพึงพอใจจากผู้ปกครองนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมีความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรมของโรงเรียนอยู่ในระดับมากนะครับ ส่วนความมีน้ำใจจะสังเกตเห็นว่าลูกปทุมวิไลของเราจะเป็นจะมีบุคลิกลักษณะที่เป็นคนออกมารีนะครับให้ความช่วยเหลือคนอื่นอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ลักษณะการไหว้ที่การทักทายนะครับการอ่อนน้อมถ่อมตนที่ให้เกียรติผู้อื่นอยู่เสมออันนั้นคือคือเป็นอัตลักษณ์ของลูกๆปทุมวิไลซึ่งต่อไปในวันข้างหน้าลูกทุกคนทั้งม หนึ่ง และม สี่ ก็คงจะต้องมีอัตลักษณ์แบบนี้เช่นกันนะครับ ส่วนสถานการณ์โควิดนะครับทำให้เราต้องมาพบกันหน้าจอนะครับโดยในระยะไกลแบบนี้นะครับก็ในช่วงนี้ปทุมวิไลเป็นโรงเรียนออนไลน์ที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนักเรียนจะตื่นเช้าขึ้นมาก็นักเรียนก็จะต้องมีการเช็คชื่อนะครับมีการโฮมรูมออนไลน์นะครับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์นะครับแล้วคุณครูก็จะประเมินนักเรียนออนไลน์นะครับเชื่อว่านอกจากนั้นแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะครับเช่นการการดาวน์โหลดอีบุ๊กนะครับการเข้าไปสู่เว็บไซต์ปทุมวิไล Online School นะครับก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เราจัดสร้างขึ้นนะครับแล้วก็เตรียมเอาไว้ให้ลูกๆได้เข้าไปเล่าเรียนและก็ศึกษากันครูเชื่อว่าสถานการณ์แบบนี้อาจจะเป็นไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับในในเบื้องต้นก็คาดว่าคงจะเป็นในในเดือนมิถุนาทั้งเดือนส่วนเดือนกรกฎาคมจะเปิดได้หรือไม่เราก็กำลังรอคำตอบจากจากสถานการณ์ที่ที่มันที่มันทำให้พวกเราต้องต้องแยกห่างกันนะครับถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้นนะครูเชื่อว่าเดือนกรกฎาคมเราก็อาจจะได้มาพบกันที่โรงเรียนแล้วกิจกรรมต่างๆก็จะได้ดำเนินการตามหลักสูตรของโรงเรียนปทุมวิไลอย่างสมบูรณ์แบบอีกครั้งหนึ่งนะครับในปีที่ผ่านมาเราเราพบว่าเด็ก นักเรียนที่จบจากปทุมวิไลเราก็ไปประสบความสำเร็จนะครับในการเข้ามหาวิทยาลัยจำนวนมากนะครับมีมีทั้งมหาวิทยาลัยชื่อดังนะครับ top สิบ ตั้งแต่จุฬาธรรมศาสตร์นะครับเกษตรศาสตร์มหิดลมีทุกมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็มีทุกสาขาอาชีพนะไม่ว่าจะเป็นคณะแพทยศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์นะรวมถึง คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีต่างๆนะครับก็จะมีเด็กปทุมวิไลเข้าไปศึกษาต่ออย่างสมเกียรติสมภาคภูมิฉะนั้นก็หวังว่าอย่างยิ่งนะครับนักเรียนที่เข้ามาสู่รั้วปทุมวิไลในวันนี้นะครับก็จะ สามารถพัฒนาตนเองนะครับแล้วก็จะมีความสำเร็จเช่นเดียวกับพี่ๆนะครับที่เขาเจริญเติบโตไปอยู่ในสังคมได้อย่างสง่างามต่อไปนะครับก็สุดท้ายก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่งครับที่อาจจะเบาใจลงไปได้นะครับที่ลูกๆมีที่เรียนนะครับแล้วก็มาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันกับปทุมวิไลครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับลูกๆปทุมวิไลรองวิบูลย์เปี่ยมอุดมสุขก็จะมา บอก ลูกๆทุกคนและผู้ปกครองว่าโรงเรียนปทุมวิไลตอนนี้ เราจะพยายามพัฒนาปรับปรุงสถานที่ให้สวยงาม นะครับและมีความมั่นใจในการมาเรียน
งานบริหารทั่วไปนะคะก็จะมีตั้งแต่ในส่วนของงานอาคารสถานที่นะงานโภชนาการอาหารนะคะรวมไปถึงงานพยาบาลนอกจากนั้นยังมีงานอีกหลายๆส่วนนะคะที่อยู่ในการดูแลของฝ่ายบริหารทั่วไปนั้นฝ่ายบริหารทั่วไปก็มีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงนะคะให้ พร้อมเสมอนะคะสำหรับการเปิดภาคเรียนในอนาคตงานพยาบาลของโรงเรียนปทุมวิไลของเรานะคะรวมไปถึงงานส่งเสริมสุขภาพอนามัยด้วยนะคะนั่นก็คือหมายความว่า
ประเทศ
ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะเราก็จะต้อง พยายามสร้างความตระหนักค่ะให้นักเรียนรู้จักป้องกันดูแลตัวเองอยู่เสมอทางฝ่ายพยาบาลนะคะเตรียมพร้อมไว้ก็คือไม่ว่าจะเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะก็รอวันที่ลูกๆได้มาก็คือจะมีในส่วนของหน้ากากอนามัยแล้วก็สเปรย์ไว้แจกนักเรียนอีกรอบหนึ่งแล้วก็ในส่วนของงานพยาบาลที่จะเพิ่มเติมก็คือเป็นงานประกันอุบัติเหตุนะคะเราเตรียมพร้อมไว้ให้สำหรับนักเรียนในกรณีที่ฉุกเฉินจริงๆนะคะวงเงินในการรักษานะคะก็คืออยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อครั้งแล้วก็ในส่วนของการคุ้มครองนะคะทั้งที่บ้านแล้วก็ที่โรงเรียนเลย สำหรับเอกสารนะคะในการที่จะนำส่งนะคะสามารถมาส่งได้ด้วยตนเองที่ห้องพยาบาลนะคะโดยมีเอกสารที่จะประกอบไปด้วยอันที่หนึ่งก็คือสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็สำเนาสมุดเงินฝากธนาคารพร้อมด้วยใบเสร็จรับเงินนะคะและใบรับรองแพทย์นะคะบัตรประกันอุบัติเหตุนะคะให้กับนักเรียนไว้แล้วนะคะก็เดี๋ยวจะส่งผ่านทางครูที่ปรึกษาแล้วก็จะแจ้งให้นักเรียนทราบอีกครั้งหนึ่งก็คาดว่าน่าจะอีกไม่นานค่ะสำหรับสถานพยาบาลนะคะที่โรงเรียนได้เปิดคอนแทคไว้นะคะก็จะมีตั้งแต่โรงพยาบาลกรุงสยามแซนคลอสนะคะโรงพยาบาลเมืองปทุมนะคะแล้วก็โรงพยาบาลปทุมเวชจะมีสามโรงพยาบาลหลักซึ่งเป็นสถานพยาบาลเอกชนนะคะที่บริษัทประกันได้เปิดคอนแทคไว้ในส่วนของ
ประกาศ
โรงพยาบาลรัฐบาลนะคะ ตรงนี้ก็คืออยากจะให้ผู้ปกครองสำรองนะคะ สำรองเงินจ่ายไปก่อน แล้วก็นำใบเสร็จกับใบรับรองแพทย์อะค่ะมาเบิก ซึ่งระยะเวลาในการทำการเบิกอะค่ะไม่เกิน สิบห้า วันนะคะ หลังจากวันที่นักเรียนได้ส่งใบเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านและลูกๆที่น่ารักทุกคนนะคะยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนปทุมวิไลรั้วเขียวชมพูของเราค่ะในส่วนของกลุ่มงานงบประมาณและบุคคลนะคะที่เกี่ยวข้องกับลูกๆมากที่สุดก็จะเป็นงานการเงินค่ะถ้าลูกๆต้องการจะติดต่อรับเอกสารข้อมูลเกี่ยวกับการชำระเงินระดมทรัพยากร การส่งสลิปใบเสร็จหรือจะขอใบรับรองเพื่อให้ท่านผู้ปกครองเนี่ยนำไปเบิกนะ ลูกๆก็สามารถที่จะมาพบกับ เจ้าหน้าที่ของเรานะคะซึ่งก็คือพี่หนูนา หรือพี่ณัฐชัยจะคอยดูแลลูกๆอยู่ตรงนี้ทุกๆวันค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกๆชาวเขียวชมพู ลูกๆปทุมวิไลที่น่ารักทุกคนค่ะ รองจิตตินันท์ศูนย์กลางค่ะ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการค่ะสำหรับส่วนงานของครูที่จะมาแนะนำให้พวกเรารู้จักกันนะคะ ในส่วนงานวิชาการมีอะไรบ้างนะคะ ครูจะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเรียนการสอน งานหลักสูตรนะคะเกี่ยวกับพวกเรื่องของตารางเรียนชั่วโมงเรียนของนักเรียนเป็นหลักนะคะ ทีนี้เรามารู้จักทีมงานแล้วก็ภาระงานของครูกันค่ะ ท่านแรกค่ะ คุณครูจรุงจิตค่ะ คุณครูจะดูแลเกี่ยวกับงานหัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการนะคะ ท่านต่อไปค่ะ คุณครูสุทัศสาค่ะ คุณครูจะเป็นหัวหน้าสำนักงานของวิชาการนะคะ นักเรียนมาติดต่อคุณครูสองท่านนี้ได้เลย ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับงานวิชาการนะคะ คุณครูณพลค่ะ คุณครูจะดูแลเกี่ยวกับกราฟิกแล้วงาน ไอ ซี ที ของส่วนงานวิชาการเป็นหลักค่ะ จะเป็นทีมงานของวิชาการในส่วนของสำนักวิชาการนะคะ เรามาดูภาระงานต่อไปกันเลย ส่วนนี้จะเป็นส่วนของที่นักเรียนจะต้องมาประสานติดต่อเป็นประจำนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลการเรียนนะคะ กรณีติดศูนย์รมสมผการขอผลการเรียนนะคะ การขอเอกสารทางการจบทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบปภอะไรต่างๆนะคะ คุณครูอุษาค่ะ คุณครูอุษาแนะนำรายละเอียดเกี่ยวกับงานทะเบียนวัดผลให้กับเด็กๆได้รู้จักกันนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออุษาพงษ์พัฒน์นะคะ เป็นนายทะเบียนของโรงเรียนนะคะ ฝ่ายทะเบียนเนี่ยจะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการรับเข้าและส่งออกนักเรียน คือเมื่อนักเรียนเข้ามาสมัครที่ปทุมวิไลสอบผ่านเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะทำประวัติของนักเรียนทุกคน เพื่อที่จะลงบันทึกไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ เมื่อนักเรียนจะขอเอกสารต่างๆ อย่างเช่นปภทุกชนิดเนี่ยนักเรียนสามารถติดต่อได้ที่ห้องทะเบียนวัดผล และเมื่อนักเรียนต้องการผลการเรียนเมื่อเรียนไปแล้วเนี่ยผลการเรียนทั้งหลายแหล่เนี่ยนักเรียนติดต่อได้ที่ห้องทะเบียนวัดผลเหมือนกันเราจะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ศูนย์รมผทุกอย่างเพื่อจะส่งให้นักเรียนเนี่ยของเราจบการศึกษาใน ในขณะที่นักเรียนจะต้องจบการศึกษาไปค่ะแล้วก็ถ้านักเรียนมีปัญหาหรือผู้ปกครองมีปัญหาอะไรเนี่ยเราสามารถติดต่อได้ที่งานทะเบียนวัดผลเพื่อที่จะขอดูเกรดขอเช็คเกรดนักเรียนสามารถ ขอดูได้แล้วเราก็ยังทำการออนไลน์เกรดเมื่อนักเรียนสอบแล้วเนี่ยเราจะออนไลน์เราจะมีทีมงานในการออนไลน์เกรดขึ้นไปถ้าผู้ปกครองมีปัญหาอะไรก็ติดต่อฝ่ายทะเบียนวัดผลได้ค่ะ
มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับงานทะเบียนวัดผล งานวิชาการนะคะ นักเรียนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ บุคลากรของโรงเรียนเตรียมพร้อม นักเรียนสามารถติดต่อคุณครูที่เกี่ยวข้องได้ค่ะ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับ ลูกๆทุกคนนะครับ ที่สามารถผ่านการคัดเลือกเข้ามาเรียนนะครับ ที่โรงเรียนปทุมวิไลนะครับ และขอต้อนรับอีกครั้งอย่างเป็นทางการนะครับ สู่รั้วเขียวชมพูปทุมวิไลนะครับ กลุ่มบริหารกิจการนักเรียนนะครับ ถือได้ว่าเป็นกลุ่มที่ใกล้ชิดกับนักเรียนมากที่สุด เพราะไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ เรื่องระเบียบวินัยต่างๆของนักเรียนนะครับ ตั้งแต่นักเรียนย่างก้าวเข้ามาในโรงเรียนนะครับ ตั้งแต่เช้าจนถึง นักเรียนออกจากโรงเรียนในเวลาเลิกเรียนตอนเย็นนะครับ จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจการการเรียนทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นหากนักเรียนมีปัญหาอะไรนะครับ ในการมาเรียนที่โรงเรียนปทุมวิไลการใช้ชีวิตนักเรียนสามารถเข้ามาขอคำปรึกษา ขอคำชี้แนะ ขอความช่วยเหลือจากกลุ่มบริหารกิจการนักเรียนได้ตลอดเวลา ดังสโลแกนของโรงเรียนปทุมวิไลห่วงใยเหมือนครอบครัว ส่วนรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เรื่องระเบียบวินัยต่างๆ ขอเชิญพบกับครูพีทหัวหน้าระดับม หนึ่ง และครูบอยหัวหน้าระดับม สี่ ต่อไปครับ
ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เข้าสู่รั้วปทุมวิไลนะครับ ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เราคือเด็กมัธยมนะครับซึ่งโตจากเด็กประถมเพราะนั้นการดำรงชีวิต การเรียนนะครับเปลี่ยนไปนะครับขอให้ นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนเก็บเกี่ยวประสบการณ์ดีๆในช่วงมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับครูจะรอดูความสำเร็จของนักเรียน นะครับในอีกสามปีข้างหน้าส่วนในเรื่องของงานกิจการนักเรียนครูจะมาเน้นย้ำในเรื่องของการแต่งกายเท่าที่ทราบกันดีตามที่นักเรียนม หนึ่ง เนาะได้สอบถามเข้ามามากนะครับว่าการแต่งกายปีนี้นักเรียนชายจะเป็นผมรองทรงสูงนะครับ ด้านข้างและด้านหน้ายาวไม่เกินห้าเซนติเมตรส่วนนักเรียนหญิงนะครับไว้ได้สองทรงคือทรงผมสั้นนักเรียนตัดสั้นนะครับตัดได้นะครับแต่ ก็คือตัดสั้นให้เหมาะสมนะครับ ส่วนนักเรียนหญิงที่ไว้ผมยาวนะครับ ขอเป็นแบบรวบผมนะครับ ยาวได้ถึงบ่าแล้วรวบผมมัดตึงให้เรียบร้อย ส่วนนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย นักเรียนชายจะเป็นรองทรงสูง ด้านหน้าและด้านข้างยาวไม่เกินเจ็ดเซนติเมตร ส่วนนักเรียนหญิงไว้ยาวได้ถึงบริเวณกลางหลังแล้วมัดรวบให้เรียบร้อย ส่วนในเรื่องของการมาโรงเรียนเน้นย้ำในช่วงที่เปิดเทอมเข้าโรงเรียน เราจะมีการทำกิจกรรมเขตพื้นที่ในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ จากนั้นครับเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นช่วงเวลาทำกิจกรรมหน้าเสาธง แปดนาฬิกาเป็นต้นไป นักเรียนที่มาช้าก็จะได้ทำกิจกรรมหน้าเสาธงบริเวณด้านหน้าของโรงเรียน หลังจากนั้นเราก็จะคือเริ่มเรียน ใครที่มาหลังจาก แปดโมงครึ่งเป็นต้นไป นักเรียนก็จะต้องทำใบมาสายเข้าใบอนุญาตเข้าห้องเรียน นักเรียนจึงจะได้รับอนุญาตให้เข้าโรงเรียนได้ อันนี้เน้นย้ำนะครับสำหรับใคร ที่มาสายและมีเหตุจำเป็นจริงๆ ให้ท่านแจ้งคุณครูประจำชั้นให้ทราบล่วงหน้าด้วยสำหรับเรื่องของคะแนนความประพฤติ นักเรียนที่เข้าใหม่ทุกคนจะมีคะแนนความประพฤติ หนึ่งร้อย คะแนน คะแนนความประพฤติตั้งแต่ หนึ่งร้อย คะแนนขึ้นไปนะครับ ถึงจะออกใบรับรองความประพฤติได้ คะแนนความประพฤติทำอะไรนะครับ คะแนนความประพฤติมีผลต่อการขอใบรับรองความประพฤตินักเรียน และก็มีผลต่อการศึกษาต่อใน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่สำหรับนักเรียนที่มีคะแนนความประพฤตินะครับ สี่ร้อย คะแนนขึ้นไป นักเรียนจะได้รับเกียรติบัตรเยาวชนคนดีศรีปทุมวิไล
อ่าสวัสดีครับ อ่า คุณครูนราทิพย์แสงอาทิตย์นะครับ อ่าเป็นคุณครูหัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ยินดีต้อนรับลูกๆระดับชั้นม หนึ่ง และก็ม สี่ ทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้ในส่วนของคุณครูจะพาพวกเรามาทำความรู้จักกับระบบ D-School ซึ่งเป็นระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า D-School สามารถใช้ได้ทั้งคุณครูแล้วก็ผู้ปกครองนะลูกเป็นบัตร ลักษณะนี้ ทุกคนจะต้องมี จะต้องมีใช้โดยผ่านเลขประจำตัวของพวกเราทุกๆคน คุณครูก็จะ นำระบบเนี้ยใส่เลขประจำตัวพวกเราเป็น ระบบที่แจ้งข้อมูลไปผ่านคุณครูที่ปรึกษาแล้วก็ผู้ปกครองของพวกเราทุกๆคน ในส่วนของแอปพลิเคชัน D-School นักเรียนก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ ผ่านระบบดาวน์โหลดทั่วไปที่เราใช้อยู่ แล้วก็ สำหรับ ในตัวของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทางกิจการนักเรียนก็ หวังว่าอยากให้พวกเรา ได้ใช้งานอย่างอย่างเต็มประสิทธิภาพรวมถึงผู้ปกครองและคุณครูครับผม
ยินดีต้อนรับลูกๆเขียวชมพูสู่รั้วปทุมวิไล
ปทุมวิไลห่วงใยเหมือนครอบครัว